ครับพ่อแม่พี่น้อง รถอีแตนคันนี้หนึ่งคัน แล้วก็เครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวชนิดสองตะแกรงกลม เรียกว่าชนิดลากจูง พร้อมรถอีแตนหนึ่งคัน มีหม่องลากจูงพร้อม สามารถคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวขาว ข้าวขาวน้อย พร้อมทำความสะอาดในโต มื้อนี้หน่วยงานตำบลไพร บ้านโนนบูรพา อำเภอลำทะเมนชัยก็ได้จัดสรรงบประมาณหมู่บ้านละ 500,000 เพื่อไปใช้บริการกับพี่น้องเกษตรกร คัดข้าวแดงน้อยออก ข้าวขาวน้อยออก เหลือแต่เม็ดข้าวลางซาง พอได้เฮ็ดพันธุ์ ผู้แน่ก็บ่ได้เฮ็ดพันธุ์ข้าว 2-3 ปี บ่ได้เปลี่ยนพันธุ์ข้าว ก็ได้เครื่องนี่ไปคัดซอย ก็ข้าวแดงน้อยขาวน้อยก็สิลดลงพอใช้ได้ ขอบคุณหลายๆ สำหรับหน่วยงานที่ใช้บริการห้างหุ้นส่วนจำกัดเพ็ญสนองกรุ๊ป และคุณประกอบ แก้วหอม ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดังกล่าว พี่น้องท่านใดสนใจอยากเอาไปไว้ใช้ตามของบ้านท่าน ตามหมู่บ้านของบ้านท่าน ที่มีงบประมาณออกมาก็อย่าลืมเอิ้นใช้เด้อครับเด้อ โทรศัพท์มา 081 547 3508 ครับ